ปล่อยดูดิ ลุกขึ้นไหม ลุกขึ้นไหมคะ ลุกขึ้นไหมคะ ฮึบ โอ้โห เก่งมากค่ะ เก่ง เก่งจังเลย โอ้โห
ตอนแรกปลูกหญ้านี่ ตาย ปลูกหญ้าแข็ง ตาย ไม่ได้ค่ะ ค่อยๆ ลุกลูก
ค่อยๆ ลูก เก่งมากค่ะ โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ อุ้ย หมา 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 ไล่หมา ไล่หมา ไล่ ยาสอน ยาไล่บ่อย กลัว กลัวแล้ว กลัวแล้ว
อ่ะ อยู่กับป๊า หมาไปแล้ว หมาไปแล้ว ไป
ขอมา มา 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 กลัว ยังกลัวอยู่